คิดว่าคุณรู้จัก Bitcoin ดีแล้วหรือยัง นี่คือข้อเท็จจริงหนึ่งประการที่ไม่ค่อยมีใครรู้และคุณไม่ควรมองข้าม ลักษณะที่ไม่เปลี่ยนแปลงของ Bitcoin เป็นภาระทางด้านความปลอดภัยหรือไม่ นี่คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับพัฒนาการของสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดก่อนที่จะสรุปเอาเองเกี่ยวกับความปลอดภัยในระยะยาว นักลงทุนสกุลเงินดิจิทัลบางรายกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของข้อมูลในอนาคตเจ้าของ Bitcoin BTC -3.13% มักจะโฆษณาคุณสมบัติที่ไม่เปลี่ยนแปลงของเหรียญที่ใหญ่ที่สุดว่าเป็นจุดขายหลัก แต่หากแพลตฟอร์มทางเทคนิคของ Bitcoin ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมันจะรับมือกับความท้าทายที่คาดไม่ถึงและปรับตัวให้เข้ากับภัยคุกคามความปลอดภัยรูปแบบใหม่ได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ารหัสของ Bitcoin จะไม่พังทลายลงอย่างรวดเร็วภายใต้การโจมตีจากระบบคอมพิวเตอร์ควอนตัมหรือไม่ มีสิ่งหนึ่งที่คุณควรทราบก่อนที่จะตัดสินใจทิ้ง Bitcoin ไปโดยสิ้นเชิงหรือลงทุนกับมันโดยตรง Bitcoin อาจมีเสถียรภาพของระบบลดลงและเผชิญกับภัยคุกคามที่เข้ามาได้เช่นกัน Bitcoin มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและควรจะปลอดภัยจากการโจมตีด้วยคอมพิวเตอร์ควอนตัมในระยะยาวเพียงแต่ไม่น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันไปสู่การเคลื่อนไหวที่อันตรายหรือไม่คุ้มทุนทางเศรษฐกิจเช่นการเปลี่ยนกระบวนการผลิตเหรียญที่ป้องกันเงินเฟ้อ ภัยคุกคามที่จินตนาการไว้ ในที่สุดคอมพิวเตอร์ควอนตัมจะเข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับอุตสาหกรรมต่างๆ ระบบที่มีประสิทธิภาพประเภทนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการค้นหารูปแบบในข้อมูลที่ดูเหมือนสุ่ม คอมพิวเตอร์ควอนตัมจะไขรหัสพันธุกรรมของโรคทางพันธุกรรมให้การพยากรณ์อากาศที่แม่นยำที่สุดเท่าที่มีมาและสร้างความชัดเจนให้กับความสับสนวุ่นวายของตลาดการเงิน และแน่นอนว่าพวกเขาจะสามารถถอดรหัสอัลกอริทึมการเข้ารหัสที่เป็นหัวใจของ Bitcoin และสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆได้ หากสิ่งนั้นเกิดขึ้นนั่นคงเป็นจุดจบของ Bitcoin อย่างที่คุณรู้จัก ผู้ร้ายและผู้กระทำความผิดจะสามารถเปลี่ยนแปลงลบหรือแทรกข้อมูล ลงในสมุดบัญชีบล็อกเชนของ Bitcoin เคลื่อนย้ายทรัพย์สินมูลค่าพันล้านดอลลาร์ได้ด้วยการคลิกเมาส์ที่ขับเคลื่อนด้วยควอนตัมฟีเจอร์ที่ทำให้การรักษาความปลอดภัยข้อมูลเปิดกว้างอย่างแน่นอน สถานการณ์นี้คงไม่น่ากลัวขนาดนี้หากเทคโนโลยีของ Bitcoin ไม่เปลี่ยนแปลงง่ายนัก คุณมักจะได้ยินคนหัวร้อนในวงการคริปโตพูดถึงขีดจำกัดของ Bitcoin ที่ 21 ล้านเหรียญว่าเป็นเครื่องป้องกันเงินเฟ้อที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อผลิตเหรียญดิจิทัลครบ 21 ล้านเหรียญแล้วก็จะไม่มีการผลิตเหรียญอีกต่อไปด้วยจำนวน Bitcoin ที่สร้างขึ้นแล้ว 19.83 ล้านเหรียญนั่นเท่ากับ 94.4% ของ Bitcoin ทั้งหมดที่เคยมีมา ดังนั้น Bitcoin จึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อผู้ไม่หวังดีได้ครอบครองคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่เปลี่ยนเกมในที่สุดความปลอดภัยของข้อมูลของ Bitcoin ก็จะต้องลดลง แพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์เบื้องหลัง Bitcoin สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลาซอฟต์แวร์ Bitcoin Core ที่จัดการบัญชีแยกประเภทบล็อกเชนและขั้นตอนการขุด Bitcoin ปัจจุบันมีเวอร์ชัน 28.1 แล้ว การอัปเดตล่าสุดได้แก้ไขข้อบกพร่องบางประการและเพิ่มคุณสมบัติที่เป็นมิตรกับนักพัฒนาซอฟต์แวร์เวอร์ชันนี้เปิดตัวเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2024 และจะตามมาด้วยเวอร์ชันหลักที่มีเนื้อหาสำคัญมากขึ้นในฤดูใบไม้ผลิปี 2025 การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติและซอฟต์แวร์ที่สำคัญมากมายรวมถึงการจำกัดจำนวนเหรียญ 21 ล้านเหรียญและวิธีการเข้ารหัสที่ใช้งาน และมีวิธีการเข้ารหัสที่ยากต่อการถอดรหัสด้วยระบบคอมพิวเตอร์ควอนตัมอยู่แล้ว สถาบันมาตรฐานและเทคโนโลยีแห่งชาติ NIST ได้ประกาศมาตรฐานของรัฐบาลกลางชุดแรกสำหรับการเข้ารหัสที่ทนทานต่อควอนตัมในปี 2022 ความพยายามในการพัฒนาเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้เริ่มขึ้นในปี 2016 IBM ได้รวมอัลกอริทึมที่ทนทานต่อคอมพิวเตอร์ควอนตัมเหล่านี้ไว้ในระบบเมนเฟรม Z16 ในปีเดียวกันและจะทำให้โซลูชันการเข้ารหัสเหล่านี้เป็นข้อบังคับในอนาคต Microsoft กำลังเปิดตัวการรักษาความปลอดภัยข้อมูลอย่างเงียบๆด้วยอัลกอริทึมที่ปลอดภัยต่อควอนตัมเช่นกัน ไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะเชื่อว่าชุมชนนักพัฒนา Bitcoin จะปล่อยให้ระบบทั้งหมดประสบปัญหาการแฮกแบบควอนตัมก่อนที่คอมพิวเตอร์ควอนตัมจะมีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะก่อให้เกิดภัยคุกคามได้จริง ฟังก์ชันแฮช256แบบดั้งเดิมจะถูกแทนที่ด้วยทางเลือกที่ปลอดภัยจากควอนตัม สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือการอัปเดตจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้รับอนุมัติจากเสียงส่วนใหญ่เท่านั้น ระบบมากกว่าครึ่งหนึ่งที่รันบล็อกเชน Bitcoin จำเป็นต้องติดตั้งเวอร์ชั่นใหม่เพื่อให้เกิดฉันทามติในการอนุมัติธุรกรรมแต่ละรายการในบัญชีแยกประเภทสาธารณะ การโจมตีที่เรียกว่า 51% นั้นเป็นไปได้ แต่ก็ต่อเมื่อคุณควบคุมพลังการขุด Bitcoin ของโลกมากกว่าครึ่งหนึ่งเท่านั้น ซึ่งถือเป็นคำสั่งที่ยากแม้แต่สำหรับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หรือรัฐบาลที่มีมูลค่าถึงล้านล้านดอลลาร์ และก่อนหน้านั้นการอัปเดตซอฟต์แวร์ทุกครั้ง จะต้องผ่านกระบวนการวางแผนพัฒนาทดสอบและติดตั้งที่พิถีพิถัน และจะไม่เป็นผลดีต่อชุมชน หากจะนำซอฟต์แวร์เวอร์ชันที่มีฟีเจอร์ที่ไม่ต้องการมาใช้การกำหนดขีดจำกัดไว้ที่ 21 ล้านเหรียญนั้นปลอดภัย เพราะการเพิ่มขีดจำกัดดังกล่าวจะทำให้มูลค่าของการถือครอง Bitcoin และระบบการขุดที่ทำให้สามารถเปลี่ยนตัวเลขดังกล่าวได้นั้นลดลงทันที เจ้าของ Bitcoin ไม่ควรต้องกังวลเกี่ยวกับแฮกเกอร์ควอนตัม ดังนั้นนักพัฒนา Bitcoin จึงมีอิสระในการรับมือกับความท้าทายทางเทคนิครวมถึงภัยคุกคามในอนาคตจากแฮกเกอร์ด้วยคอมพิวเตอร์ควอนตัมนอกจากนี้ระบบยังมีความซับซ้อนเพียงพอที่จะต้านทานการเปลี่ยนแปลงซอฟต์แวร์ที่ไม่ต้องการได้ ไม่มีโครงการระบบหรือองค์กรใดที่ปลอดภัย 100% จากภัยคุกคามทุกประเภท และสิ่งนี้ยิ่งเป็นจริงในตลาดสกุลเงินดิจิทัลที่ไม่คุ้นเคย อย่างไรก็ตามนักลงทุน Bitcoin ไม่ควรนอนไม่หลับเพราะปัญหานี้ คอมพิวเตอร์ควอนตัมจะไม่ทำลายแพลตฟอร์ม Bitcoin ในเร็วๆนี้ และยังคงต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าที่จะก่อให้เกิดภัยคุกคามร้ายแรงได้ นั่นเป็นเวลาเพียงพอที่จะหลบเลี่ยงปัญหาทั้งหมดด้วยการปรับแต่งซอฟต์แวร์ที่เหมาะสม